ก็ต้องสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้กลับมาเจอกับพวกผมอีกครั้งกับเกม Roblox Map The Curse นั่นเอง เราสองคนก็ไม่รู้ว่าแมปนี้เล่นยังไง แต่เรามากลัวกันดีกว่าสำหรับเช้าวันนี้นะครับ ป่ะ let's go เริ่มกันเลยดีกว่า ป่ะ คำเตือน เกมนี้มีเนื้อหาที่จะเอา ยังไม่ได้พาก
ว้าว เป็นอย่างนี้นี่เอง
ยังไม่ได้พากเลยอ่ะ โอ้โห
<laughs> อ่านยังไม่จบเลย ไปแล้ว
<laughs> จริง มา ดูดิเกมนี้จะน่ากลัวแล้ว6 PM ที่เราหลอกให้ทุกคนเข้ามาดูรอบนั้นหรือเปล่า <laughs> เกมภาพสวยอยู่นะว่าไม่ได้
ต้องทำอะไรอ่ะ
นั่นดิ เดินตรงเฉยๆหรือเปล่า
เฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
ข้างหน้า
หืม
อะไรอ่ะ
ไหน เฮ้ย ไททันวิปริต แน่นอน ทรงนี้ เฮ้ย หายตัว เอ๊ะ อยู่ๆหน้าจอก็ล็อก อะไรครับ
What does that mean? Where's that sound coming from?
อือหือ ใครสอนให้ยืนกลางถนนครับเนี่ย
ไว้ตายแล้ว
The Curse อ่านถูกไหมไม่รู้ <laughs> มา
It gets worse every night.
<laughs> นี่มันแย่ลงทุกคืน
มันแยก คือ
กำลังรอเสร็จโปรดรอสักครู่ อาจจะมาแล้ว มาตะ เกมนี้เราจะเล่นเกมผีแบบไม่กลัวนะฮะ มันไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกใช่ไหมเธอ
ใช่
โอ้โห มุมนี้ <laughs> เธอ
ไปที่ห้องครัว
คิดว่าจะมีอะไรไหมอะ
ไม่มีหรอก
หลังม่าน ไม่มี โอ้โห ไม่มันเลย
เป้าหมายปัจจุบันไปที่ห้องครัว
Let's
โอ้ยทำบ้านมืดแท้มองบ่เห็น
go <laughs> แมน ชื่อเฮ้ย ทำไมไปไม่ได้
กระพริบทำไมเฮ้ยอันนี้คือห้องอะไรอุ้ย
น่าจะห้องครัวครับ
That? It sounded like it came from upstairs.
มันอะไรเสียงเหมือนว่ามันดัง
I better go check it out.
ก็จะชั้นบน เฮ้ยฟ้าผ่า
อุ้ยแลบอีกได้ไหมรู้สึกว่าโลกสว่างขึ้นอย่าง
<laughs> จริง ฟ้าผ่า
ตรวจสอบเสียง
เป้าหมายปัจจุบัน ตรวจสอบเสียง จัดปะ
มัน
ไปทางนี้ได้ยังอ่ะยัง หึ ใครเคาะประตู เฮ้ย อันเนี้ยนะ ใครแล้วคนบ้านไหนเขาเอารูปนี้มาติดไว้กับบ้านมาถามจริง
กลับไปที่ห้องของคุณ
A diary. Now I remember. The reason I came to my parents' house in the village was
ทำไมเราเตี้ยจัง
<laughs> นั่นน่ะ สิ
diary that I usually wrote everything.
บ้านอย่างสูงเลยอะ
But I don't remember where I put it. That's why I came here to search for it.
เราเป็น สเมิร์ฟ
I thought that maybe if I find it,
กลายร่างเป็นสเมิ ร์ฟ
I can finally find some answers. Then the accident occurred and I lost my memory. I have to find that diary.
ค้นหาไดอารี่ โอเค
อืมค้นหาไดอารี่ ไม่ไม่ไม่หนูจะเปิดหนูจะเปิด
เคเคเลยเธอ
เอาไปแล้วเหรอ
ยัง ฝั่งนั้นไม่น่าจะมี เฮ้ยกุญแจ เอาจะหยิบกุญแจฮัลโหล กุญแจ สินค้าคลัง อะไรสักอย่าง ตรงนี้มีอะไรไหมอะเธอ
ทำไมอันที่สองเปิดไม่ได้
อ้าวต้องปิดอันล่างก่อนหรือเปล่า
อ๋อใช่
ชืบ
อ๋อไม่ใช่ อันที่สองเปิดไม่ได้
อ้าว โอ้
โอ้ยทำบ้านมืดจังเลยครับ
<laughs> จริงจริงด้วยอันสองเปิดไม่ได้ อันนี้ไง เอ้ยจะ jump scare มุกนี้ใช้บ่อยไม่เนียน
เจอไหมอ่ะ
ไม่เจอครับเปิดไม่ได้ด้วย แต่เขาได้กุญแจอันนี้มาเธอ
กุญแจ
ใช่ กุญแจเปิดคลังสมบัติอะไรสัก อย่าง
Can't go there yet.
ทรัพย์สินและอำนาจ
อยู่
ในนี้ไม่มีครับ ต้องไปที่ห้องครัว ไม่มี ตัดเข้าเกมอื่นมะ
Why is the light still off?
เออ
อืม
เฮ้ยตัดเข้า cutscene เฉยเลย
หนูเดินมาที่ไหนก็ไม่รู้
เคเบยโอ้ย
อืม
แต่ทำวิปริต ทีโพสแล้วจังหวะนี้ พุ่งเข้าหน้าชัวร์100%ปิดตาเลยเธอเขาว่า น่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ
Sophie.
อะโด
Was that really, really you?
คือตัวละคร 3D ทำไมเราเหลี่ยมวะ ชึบ
หากุญแจห้องใต้ดินเอ๊ะ
เจอ เจอแล้วเธอเจอแล้วเจอแล้วมานี่มานี่มานี่
ก็ไม่นี่
โอเคครับ ชึบปะ let's go เปิด
What is happening?
เฮ้ย
Am I going crazy?
เกิดอะไรขึ้น ฉันกำลัง คลั่งไคล้
This doesn't make any sense.
โอ้ยกูแห้งบองบ่เห็นทางอยู่สู
นี่ไงมีไฟฉายขึ้นมาอยู่ เฮ้ยสำรวจอะไรอ่ะเปิดชั้นใต้ดินเปิดแล้วไม่ใช่เหรอ โอ้โหไฟฉายมัน กระจอกจังอะ
ไอ้ หยิบกุญแจของพ่อแม่
หึ
มันมีชั้นใต้ดินของชั้นใต้ดินอีกเหรอ เฮ้ยตกใจ
หึอ้าว อ่า object open the อ๋อเหมือนต้องขึ้นไปข้างบนเถอะขึ้นไปข้างบน <laughs> เมื่อกี้คือตกใจพี่หรือว่าตกใจ อะไร
ตกใจที่
ว้าว
อะไรอ่ะ
เมื่อ เมื่อกี้เธอไม่ทันเห็นนะมันเป็นจูออนเลยอะเธอ
ไม่เห็นปิดตา
เฮ้ยเธอเดินมาทางนี้กันดีกว่า เฮ้ยเฮล
อยู่ไหน
นี่ไงเฮล ข้างบนกำแพงอะเธอ
ไหน อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยแต่เมื่อกี้ให้คะแนนนะ20คะแนน <laughs> เต็มล้าน มุกนี้ผมเจอบ่อยในหนัง jump scare ป่ะเราน่าต้องขึ้นไปข้างบนเธอเขาว่าพี่ว่า อืมพี่นำบ่อยแล้วเธอป่ะ
ค่าไฟจ่ายไปแล้วเว้ย
อุ้ยโอ้โหดึงจออีกแล้ว
อะไรกัน
หุย
แล้วมัน ทำไมหนูต้องเดินมาเจอ jump scare ตลอดเลย
พี่ พี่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 ก็เจอเพราะว่าเป็น cutscene โอเค
เออแต่หมายถึงว่าหนูเดินมาจุดไหนหนูก็เจอ ก่อนอันดับแรก
ค่อนข้างที่จะแบบ
อี เออไม่อยากเล่นแล้ว
โอเอโอเอ
เออ รับไม่ได้อ่ะ
เอหรือจะ อืม ไหวไหมถ้าไม่ไหวเดี๋ยวพี่ไปต่อ
ไหวก็ได้เปิดเลย
โอเคโอเคมา
ไม่เปิด แล้ว
My parents' room.
ที่เหลือเดี๋ยวพี่นำ
I haven't been in this room since their death.
เองที่เหลือพี่นำเอง
I just can't accept that they really are gone. It just doesn't feel real and right.
ก่อน
It feels like they are still in this room.
เกมเขาทำถึงอยู่นะทุกคนทำไม่เล่นไป
เอ้ย
ทำแฟนผมกลัวได้ก็คือเกมเขาทำถึงนะฮะ ไอชืบ เธอเกาะหลังพี่ไว้
เงาอะไรไม่รู้อ่ะ
ฮะไหน
นั่นน่ะ
ไหนอะ
นั่นแหละ เนี่ยลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้กูเนี่ย
เธอในกล้องเขาไม่มีอะไรเลยนะ
ฮะ
ใช่อ๋อนี่ไงอ๋อ เงาฮิว
อืม
เอ้ยเอ้ย
อืม
หน้าเบอร์
Ugh, my head.
แดนหัวของฉันมันเจ็บ
It hurts. Sophie are.
โซฟีเป็น
My head.
หัวของฉัน
Are you in danger?
คุณอยู่ในอันตราย เอา สร้างบรรยากาศแค่เนี้ย ติดลบ10คะแนน อันนี้
ใครโทรมากูด่าพ่อนะ
นี่ตรงนี้น่ามีอะไรจังเลย
อ้าว
ครับ
หายไปไหน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เธอเกาะหลังพี่เอาไว้มา มีแผ่นเทปด้วยฮะ
อ๋ออันนี้เก็บไว้
โอเคเบย ชึบ อาชึบ อันนี้คือ ต้องไปใส่สักที่หนึ่งชัวร์เลย
อันไหนแผ่นเทปเหรอ
อันล่างสุดครับ อะไรโผล่มาอีกอะ อะไรโผล่มาอีก
แผ่นเทปเอาไปใส่มันอยู่ อันเนี้ยไอ้ก่อนลงไปชั้นใต้ดินอ่ะ
อ๋อโอเคไปกันครับ let's go มาเกาะหลังพี่ เฮ้ย ทางเดินกลับนี่น่ากลัวจังเลยอะเธอ นี่ว่าไม่ได้นะ เกมนี้เขาทำถึงอยู่
ใครสั่งใครสอนให้ปาของเล่นใส่ไม่ดี
เอ้ยนี่ไงจากเกมนี้จะเป็นเกมด่าผีแล้ว
พรุ่งนี้
ไหนอะ โอเค ปุ๊บ jump scare โผล่มาโผล่มาชัวร์ไหน
Possession by a wicked entity is an
โอ้ยอังกฤษ
โอ้
unusual or an
มัน
That's
altered state of consciousness and associated
อ๋อ
my father's voice.
behaviors which are purportedly caused
เสียงของพ่อฉันนี่
What is going on?
by the control of a human body.
สิ่งที่กำลังจะเกิด ขึ้น
The entity, though,
แต่ภาษาอังกฤษครับอ่านไม่ออก
hungers for more.
<laughs>
In these cases, possession is the first step of a demon's plan.
ทุกคน หยุดหน้าจอแล้ว ก็
It is said that there are those who
แคป แปลนะครับ
Demons?
return to our world,
Possession?
seeking to resolve unresolved matters from their previous lives.
ปีศาจ ครอบครอง
Things get much worse for the host. From the moment of a first contact with a malicious entity, it's already too late. When a demon attaches itself to a human being, it becomes a parasite of sort.
เมื่อไหร่จะพูดเสร็จอะ
<laughs> นั่นน่ะสิ
If you want to break the link, I'm afraid this isn't a simple matter. The best way to do that is to obey and help the demon find what it seeks.
จะมาดูกันนะคะว่าวันนี้เรา กรีดกี่รอบ
In the first stages of possession, the demon manipulates its host with visual hallucinations and voices in the mind,
<laughs> นั่นนั่นน่ะ สิเอ้ยแต่ คลิป นี้น่าจะสนุกนะทุกคนผมว่าเพราะว่า
destroying the sanity of the host.
นี่ไง
This is how demons fully exert
ก็คือถ้าผมอั
insidious control.
No.
ดคนเดียวก็คือจะแบบ
This can't be true.
จะไม่ค่อยมันเท่าไหร่เพราะผมไม่ค่อย ตกใจนะฮะแต่ถ้าแฟนผมมาด้วยก็คือ
I'm not possessed. I
คนก็จะมันกัน โอ้โหสภาพนี้ยังจะกล้านอนหลับอีกเหรอ ให้ตายเถอะ เฮ้ยเธอบางหลังหยอก
อ้าว
มามานอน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 
นอนจะนอนแล้ว
ซึบโอเค ไม่น่าเจออะไรหรอกคิดในแง่ดี อื
เฮ้ยคิดถึงมาไปแล้วนะ
เสียง ยังดังเลยอ่ะ ขำเลยจังหวะนี้ปิดตา คือเขาทำเสียงดัง เกินไปเปล่าเกมผมเปิด2 ขีดเองนะ
No. No. Please.
ไม่ไม่ได้โปรด